ขอสรุปผลการประชุมที่สําคัญในครั้งนี้ดังนี้สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบร่วมกัน 1. ทั้งสองฝ่ายตกลงจะยึดมั่นในการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยในการหยุดยิงนั้นต้องครอบคลุมอาวุธทุกประเภทและทั้งสองฝ่ายคงกําลังไว้ที่ตั้งเดิมตั้งแต่วันที่หยุดยิงโดยไม่มีการเสริมกําลังเข้าไปเพิ่มเติมให้มีคณะผู้สังเกตการชั่วคราว ประกอบด้วยผู้ทูตฝ่ายทหารของประเทศอาเซียนประจําประเทศไทยและกัมพูชาและนําโดยผู้ยทูตฝ่ายทหารของมาเลเซียเข้าไปสังเกตการณ์ในพื้นที่อย่างสม่ําเสมอโดยจะไม่มีการข้ามแดนและมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับ RBC และ GBC ในแต่ละประเทศเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีการละเมิดการหยุดยิงโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสองฝ่าย จะหลีกเลี่ยงการกระทําที่เป็นการย่อยุทั้งในการทหารและการให้ข้อมูลบิดเบือนหรือข่าวเท็จเพื่อเสริมส,สริมสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการพูดคุยเพื่อหาทางออกโดยสันติ 4. ทั้งสองฝ่ายจะปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเพ่งพลัดโดยในแรววดวาเฉพาะหน้า คือการเล่งเก็บและส่งร่างผู้เสียชีวิตกลับประเทศอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีสําหรับการส่งกลับเฉลยศึกตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศก็ให้ส่งกลับทันทีที่มีการยุติการใช้กําลังระหว่างกันโดยสมบูรณ์ซึ่งเป็นไปตามอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่สโดยในระหว่างนี้ผมก็ได้ยืนยันว่าฝ่ายไทยได้ให้การดูแลบุคคลเหล่านี้ตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างครบถ้วน ถทั้งสองฝ่ายจะรักษาช่องทางการพูดคุยและการใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่ในการแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นไม่ให้ลุกลามบานปลายโดยหลังจากนี้จะมีการประชุม RBC ภายในสองสัปดาห์เพื่อประสานงานการปฏิบัติตามสิ่งที่ได้ตกลงกัน <c oughs> นอกจากนี้จะมีการประชุม GBC ครั้งในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า เพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการตามผลการประชุมในครั้งนี้นอกจากนี้ผมยังได้หยิบยกอีกสองประเด็นสำคัญแต่ฝ่ายกบูชาย,ยังไม่ได้ตอบรับโดยขอให้มีการประชุมครั้งนี้เน้นเฉพาะเรื่องการหยุดยิงก่อนและขอให้นำไปหาลือในการประชุม g b c ในครั้งต่อไปได้แก่ 1. ความร่วมมือในการเก็บตู้เก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความตึงเครียด จนนำไปสู่การใช้กำลังระหว่างกันในเรื่องนี้ฝ่ายไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับฝ่ายกบ,บูชาในการเก็บกู้ทุนระเบิดในพื้นที่ที่มีการประทะและพื้นที่อื่นๆตลอดแนวชายแดนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝ่ายสองความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะการหลอกลวงออนไลน์หรือออนไลน์แกมซึ่งส่งผลต่อพี่น้องประชาชน คนไทยและประเทศอื่นในภูมิภาคในภูมิเทศในภูมิภาคอย่างกว้างขวางผมขอย้ำอีกว่าอีกครั้งว่าสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้หาลือและเห็นพ้องร่วมกันในวันนี้จะเกิดผลที่เป็นรูปธรรมได้ต้องอาศัยความร่วมมือและความจริงใจของทั้งสองฝ่ายผมขอยืนยันว่าฝ่ายไทยจะยึดมั่นในการให้ความร่วมมือและการพูดคุยอย่างสุจริตใจและจริงใจต่อไปบนพื้นฐานของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดี และก็หวังว่าฝ่ายกัมพูชาจะปฏิบัติตามเช่นเดียวกันท้ายที่สุดแล้วไทยและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีผมแดนติดกันและย้ายหนีจากกันไม่ได้เราเป็นสมาชิกของครอบครัวอาเซียนด้วยกันหากทั้งสองประเทศสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วก็จะนำมาํำนำความสัติภาพมาสู่พื้นที่ชายแดนและประชาชนของทั้งสองประเทศ ก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติอย่างสงบสุขอีกครั้งขอบคุณครับ